ราวหยดฝนหลังฟ้ามาหยาดฝัน ดุจน้ำทิพย์จากสวรรค์ชโลมศรี น้ำพระทัยพระแม่ฟ้าสู่ธาตรี ชุบชีวีฟื้นแล้งทั่วแหล่งไทย แต่ละบาทละบาทที่ญาติเยื้อง พลันรองเรืองปรากฏความสดใส คือวามแก้วรัตนาอาอำไพ ดวงประทีปส่องไทยให้อำพล โครงการป่ารักน้ำอันล้ำค่า พัฒนาศิลปาชีพประสิทธิผล ส่งเสริมการศึกษาเยาวชน ทะสร้างคนสร้างไทยให้วัฒนา ศุภฤกษ์เบิกฟ้าสิงหามาศ กราบเบื้องบาทเฉลิมขวัญชนมพรรษา กรองมาลัยหลากสีที่ชั้นฟ้า เป็นบทอาเศียรวาทราชสดุดี งามบารมีทวีผลดลพิพัฒน์ เจิดจำรัสราชแซ่ซ้องเฉลิมศรี พระเกียรติเกริกก้องไกลในปฐพี น้อมฤดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราช